จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทางโครงการร้อยใจรักอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดแข่งขันร้อยใจรักฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่สอง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสนับสนุนการออกกำลังกาย ให้ประชาชนมีสุขภาพดีห่างไกลยาเสพติดค่ะ ที่บริเวณกาดหลวงร้อยใจรักตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นายณรงค์อภิชัยผู้อำนวยการสำนักงานบริหารโครงการร้อยใจรัก เปิดการแข่งขันร้อยใจรักฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่สอง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสนับสนุนการออกกำลังกาย ให้ประชาชนมีสุขภาพดี ห่างไกลยาเสพติด หารายได้สมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลแม่อาย และช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสของกิ่งกาชาดอำเภอแม่อาย
การแข่งขันแบ่งออกเป็น สาม ระยะครับ คือระยะทาง สามสิบจุดห้า กิโลเมตร ระยะทาง สิบ กิโลเมตร และ ห้า กิโลเมตรนะครับ ตลอดเส้นทางนักวิ่งจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ชมสวนสวยท่ามกลางสายหมอกในตอนเช้า สัมผัสวิถีชุมชน ตลาดชนเผ่า และได้วิ่งผ่านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่มีความสวยงามอีกด้วยนะครับ ซึ่งโครงการร้อยใจรักเป็นหนึ่งของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยการสร้างโอกาสและทางเลือกในการทำงานสุจริตแก่ชุมชนในพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยซ่าน และลุ่มขอไปฮะและลุ่มน้ำห้วยเมืองงามนะครับ เน้นการแก้ปัญหาที่แก่นก็คือความยากจนและการขาดโอกาส ด้วยการจูงใจให้ชาวบ้านหันมาประกอบอาชีพสุจริต แทนการทำสิ่งผิดกฎหมาย และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับชุมชน โดยมีเป้าหมายระยะยาวคือการพัฒนาโครงการให้เป็นต้นแบบการแก้ปัญหายาเสพติดในเขตพื้นที่สังคมเมืองอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ